อย่างที่ทราบกันดีครับว่าการแข่งขันรถยนต์นั้นแชมป์โลกมีที่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่สังเกตไหมครับ การแข่งขันรถยนต์แทบจะทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็น F1 motogp ดับเบิลยู อาร์ ซี หรือรายการอื่นๆ มันมีการชิงแชมป์โลกประเภททีมด้วย และแต่ละทีมมีรถมากกว่าหนึ่งคัน คำถามคือในเมื่อทุกทีมต้องการให้ความสำคัญกับนักแข่งมือหนึ่ง แล้วนักแข่งมือสองล่ะมีไว้เพื่ออะไร
Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว เล่าเรื่องโดยเจษฎาบุญประสม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็วโดยผม เจ บี พี เจษฎาบุญประสม เรื่องราวบนโลกยนตกรรมทั้งสองล้อสี่ล้อไม่ว่าจะเป็นในสนามแข่งบนท้องถนนในภาพยนตร์มังงะอนิเมะซีรีส์มีมาให้รับฟังกันได้ที่นี่เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม อ่ะอย่างที่เราพูดไป การแข่งขันรถยนต์รายการต่างๆนั้นจะมีการชิงแชมป์อย่างน้อยสองประเภทเสมอนั่นคือ หนึ่ง ประเภทนักแข่ง สอง ประเภททีม บางรายการอาจจะมี สาม คือประเภทผู้ผลิต อย่างที่คุณเข้าใจ ไฮไลท์ของการแข่งขันรถยนต์ทุกรายการ คือการชิงแชมป์ประเภทนักขับ F1 motogp ดับเบิลยู อาร์ ซี หรือรายการอื่นๆแม้แต่ในประเทศก็ตามที นี่คือรายการที่ผู้ให้ความสนใจมากที่สุด แต่ถึงกระนั้นการชิงแชมป์ประเภททีมก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวที Formula วันในเวที F1 นั้นการจัดสรรเงินรางวัลไม่ได้จัดสรรตามอันดับของนักแข่งในประเภทนักขับ นักแข่งจากทีมใดได้แชมป์โลกได้รับเงินรางวัลมากที่สุดเรียงลงมาไม่ใช่นะครับ การจัดสรรเงินรางวัลของการแข่งขัน Formula วันนั้นจะถูกจัดสรรเรียงตามคะแนนสะสมประเภททีม นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าทีมที่ได้ค่าตอบแทนสูงสุดในแต่ละปี ไม่ใช่ทีมที่เป็นต้นสังกัดของนักแข่งที่คว้าแชมป์โลก อย่างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้จะชัดเจนหน่อย Red Bull ทีมที่มี Max Verstappen แชมป์โลกประเภทนักขับอยู่ ได้เงินรางวัลน้อยกว่า Mercedes เอ เอ็ม จี ทีมที่ Sir Lewis Hamilton รองแชมป์โลกปีนั้นอยู่ สาเหตุเพราะว่าอะไร เพราะว่า Mercedes คือทีมที่สามารถคว้าแชมป์โลกในประเภททีมได้ เพราะนักแข่งสองคนในทีมเก็บคะแนนให้กับทีมรวมกันได้มากที่สุด ไม่ได้วัดคะแนนจากนักแข่งเพียงแค่หนึ่งคน ด้วยเหตุนี้ครับ ทีมระดับหัวแถวของ F1 อย่าง Mercedes Ferrari หรือ Red Bull จึงให้ความสำคัญกับตำแหน่งนักแข่งมือสองในทีมไม่น้อยเลยทีเดียว ถึงแม้แต่ละทีมจะมียอดฝีมือเป็นนักแข่งมือหนึ่งก็ตาม แต่นักแข่งมือสองพวกเขาก็ให้ความสำคัญในการเลือกสรรไม่น้อยหน้ากว่ากันเลย ยกตัวอย่างใน F1 ทีมที่เห็นตัวอย่างชัดเจนที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้น Mercedes อีกนั่นแหละ เพราะว่าในยุคทองของ เครื่องยนต์เทอร์โบไฮบริดตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมา Mercedes กวาดแชมป์โลกประเภททีมได้ทุกปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แปด ปีซ้อน ถึงแม้ว่าปี สองพันยี่สิบสอง และจากนี้เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในระบบนิเวศของ F1 เมื่อรถ Mercedes นั้นดูจะไม่เร็วเหมือนเคย กลายเป็นว่ารถ Red Bull ปรับตัวกับกติกา Aerodynamic ใหม่ได้ดีที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้ทีมดาวสามแฉกคว้าแชมป์โลกประเภททีมได้ แปด ปีติดต่อกัน ก็เพราะพวกเขาให้ความสำคัญกับนักแข่งมือสองเสมอมา นักแข่งมือสองของ Mercedes ที่หลายๆคนน่าจะจดจำได้มากที่สุดในยุคที่คว้าแชมป์โลกประเภททีมแปดสมัยติดก็คงจะหนีไม่พ้นวอลเทอรี่บอตตัส บอตตัสไม่เคยเป็นแชมป์โลกเหมือนกับมิเชลชูมักเกอร์ไม่เคยเป็นแชมป์โลกเหมือนกับนิโคลรอสเบิร์กแต่หากมองที่เป้าหมายในการแข่งขันประเภททีมบอตตัสเนี่ยทำผลงานในการแข่งขันประเภททีมได้สมกับที่ Mercedes ไว้วางใจ หน้าที่ของนักแข่งมือสองคืออะไรนะครับ ง่ายๆทำผลงานให้ดีที่สุดในการแข่งขัน ยกเว้นนักแข่งมือหนึ่งคืออย่างดีที่สุดคุณจะเข้าได้เพียงแค่อันดับสองเท่านั้น ถ้ายิ่งเข้า วัน ทู จบอันดับหนึ่งอันดับสองนั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าคุณจะได้คะแนนสะสมประเภททีมไปแบบเต็มๆ แต่มันมีข้อแม้อยู่บ้างบางกรณี กรณีนั้นก็คือหากนักแข่งมือหนึ่งมีปัญหาไม่สามารถจบการแข่งขันได้หรือไม่สามารถทำอันดับดีๆได้ นักแข่งมือสองจะต้องก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งชั่วคราวทำงานให้ได้ดีที่สุดยิ่งเป็นแชมป์ได้เลยในสนามนั้นยิ่งดีแน่นอนครับ มนุษย์ทุกคนก็คือมนุษย์ มนุษย์ทุกคนมีความต้องการ มีไฟปรารถนาของตัวเอง การที่คุณรู้ว่าถึงคุณจะทำผลงานได้ดีไง แต่คุณห้ามจบอันดับหนึ่งมากที่สุดที่เป็นไปได้ ในกรณีปกติคืออันดับสอง มันเริ่มเกิดความไม่พอใจอยู่แล้วล่ะ แต่อย่างที่ทุกคนทราบกันดี กีฬาแข่งรถคือกีฬาประเภททีม การคว้าแชมป์โลกประเภททีมก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เช่นกัน หากทีมนั้นไม่มีนักแข่งมือสองที่ฝีมือดีทัดเทียมกับนักแข่งมือหนึ่งคุณสมบัติของการเป็นนักแข่งมือสองที่ดีคืออะไร แน่นอนประการแรกคุณต้องเร็ว คุณต้องมีความเร็วที่ทัดเทียมกับนักแข่งมือหนึ่งของทีม พร้อมจบอันดับสองตามหลังนักแข่งมือหนึ่ง และพร้อมที่จะเป็นผู้ชนะเมื่อนักแข่งมือหนึ่งนั้นมีปัญหา อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือนักแข่งมือสองนั้นจำเป็นต้องทำตามคำสั่งของทีม หรือที่เรียกว่า team order ให้ได้ การทำ team order นั้นคืออะไร คือทำยังไงก็ได้ให้นักแข่งมือหนึ่งนั้นจบอันดับหนึ่ง ส่วนตัวเองจบอันดับสอง อย่างนี้คือดีที่สุด ซึ่งเมื่อยกตัวอย่างของคำว่า team order นั้น หลายๆคนก็จะนึกถึงตำนานมือสองที่พร้อม support มือหนึ่งเสมอ แม้จะเต็มใจบ้างไม่เต็มใจบ้างก็ตาม อย่างรูเบนส์ บาริเคโล teammate ของมิเชลชูมักเกอร์ในช่วงที่ชูมี่คว้าแชมป์โลกให้กับทีมเฟอร์รารี่ในประเภทนักขับถึง ห้า สมัยติดต่อกัน ระหว่างปี สองพัน ถึง สองพันสี่ อีกคนแน่นอน วอลเทอรี่ บอตตัส ที่ต้องตกเป็นพระรองเสมอเวลาแข่งให้กับทีม Mercedes ซึ่งคำว่า team order เนี่ยนะครับ มันเลยทำให้เราได้เห็นเหตุการณ์ระดับตำนานมากมาย เหตุการณ์หนึ่งคือตอนที่รูเบนส์บาริเคลโลจำเป็นต้องถอนคันเร่งในช่วงทางตรงก่อนเข้าเส้นชัย เพื่อปล่อยให้มิเชลชูมัเกอร์คว้าแชมป์ในการแข่งขันออสเตรียนกรังปรีสฤดูกาล สองพันสอง ที่ เอ วัน Ring ซึ่งปัจจุบันก็คือ Red Bull Ring นั่นเอง หรือวอลเทอรี่ บอตตัสก็เจอกับเหตุการณ์ team order ไม่ต่างกัน ครั้งนี้ก็คงจะเป็นในเบลเยียนกรังปรีสปี สองพันสิบแปด ที่สปาฟองโกชองประเทศเบลเยียม ในวันนั้นเซบาสเตียนเฟตเทลคู่แข่งสำคัญในการลุ้นแย่งแชมป์โลกจากทีมเฟอร์รารี่ออกจากการแข่งขันไปแล้วลุยส์แฮมิลตันกำลังขึ้นนำแต่วอลเทอรี่บอตตัสนั้นกำลังมั่นใจว่ารถของเขานั้นเร็วกว่าของแฮมิลตันเขาพยายามที่จะแซงเพื่อนร่วมทีมเพื่อคว้าอันดับหนึ่งให้ได้ แต่ทันใดนั้นเองเสียงวิทยุจากทีมงานก็แจ้งมาว่า Valtteri is James เพียงเท่านี้ก็เป็นอันรู้กันครับว่านี่คือคำสั่ง team order ของทีม Mercedes ที่สั่งให้บอตตัสห้ามแซงแฮมิลตัน เจมส์ที่ว่านั้นก็คือเจมส์วาลส์หัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ของทีม Mercedes นั่นเองนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นอีกในฤดูกาล สองพันสิบแปด เช่นกัน เหตุเกิดอีกครั้งที่รัสเซียนกรังปรีสที่โซชิประเทศรัสเซีย ในวันนั้นบอตตัส qualify ได้ตำแหน่ง pole ออกสตาร์ทตำแหน่งหัวแถว แต่เจมส์วาลส์คนดีคนเดิมเช่นเคย ก็ได้สั่งบอตตัสให้ปล่อยอันดับให้ลุยส์แฮมิลตันแซงขึ้นไปนำพร้อมย้ำอีกด้วยว่ากันเฟตเทลไว้อย่าให้แซงได้ ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ทีมต้องการ ถึงแม้มันจะทำให้วอลเทอรี่บอตตัสไม่สามารถคว้าแชมป์สนามใดในฤดูกาล สองพันสิบแปด ได้ก็ตาม แต่ Mercedes ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายลุยส์แฮมิลตันคว้าแชมป์โลกประเภทนักขับ Mercedes คว้าแชมป์โลกประเภททีม กับเหตุการณ์ team order ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยโตโต้วูฟซึ่งเป็นบอสของทีม Mercedes กล่าวไว้แบบนี้ครับ เราจำเป็นต้องออกคำสั่งที่เลวร้ายนี้ทั้งที่ชัยชนะในสนามกำลังจะเป็นของวอลเทอรี่แต่เพื่อทำให้ลูอิสเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด เราจำเป็นต้องสลับอันดับพวกเขา เมื่อวอลเทอรี่หลบรถออกด้านข้าง หัวใจของผมแตกสลาย และรู้สึกขอโทษเขา เพราะสิ่งที่ทำลงไปมันเลวร้ายมาก แต่บางครั้งกีฬานี้ก็โหดร้าย และนี่คือหนึ่งในเหตุการณ์แบบนั้น ซึ่งแม้ team order จะเป็นสิ่งที่บอตตัสเองก็ไม่อยากจะได้ แต่บอตตัสเองก็ยอมรับด้วยความเต็มใจ ว่าจำเป็นต้องทำบอตตัสบอกแบบนี้ครับ มันเป็นเรื่องยากที่ผมจะยอมรับ แต่ในจุดนั้นด้วยสถานการณ์ขณะนั้นทั้งเรื่องของคะแนนและทุกสิ่ง ผมเป็นผู้เล่นของทีม และผมยอมทำแบบนั้นเพื่อทีม และผมจะทำแบบเดิมในวันพรุ่งนี้ การมีนักแข่งมือสองที่พร้อมรับคำสั่งทำตาม team order นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ หลายๆทีมที่มีนักแข่งมือหนึ่งกับมือสองฝีมือไล่เลี่ยกัน มักจะเกิดปัญหาในการว่าชิงดีชิงเด่น เพราะแต่ละคนต้องการเป็นแชมป์โลก เราทราบกันดีเสมอ หลายครั้งเราได้เห็นเหตุการณ์ที่นักแข่งมือหนึ่งกับมือสองนั้นแข่งขันกันเอง จนทีมเสียประโยชน์ ตัวอย่างชัดๆก็คงจะเป็น F1 ที่กาตาลุญญาประเทศสเปนปี สองพันสิบหก ลุยส์แฮมิลตันกับนิโค รอสเบิร์กจากทีม Mercedes ชนกันเอง หรือจะเป็นใน F1 ปี สองพันสิบแปด ที่บากูอาเซอร์ไบจาน วันนั้น ดานิเอล ริคาร์โด นักแข่งของ Red Bull Racing ก็สอยท้าย Max Verstappen นักแข่งอีกคนของทีม Red Bull ออกจากการแข่งขันทั้งคู่ เมื่อมือหนึ่งมือสองฝีมือก็ไล่เลี่ยกัน และต่างต้องการอยากชิงดีชิงเด่น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เสมอ การเป็นนักแข่งมือสองที่ต้องรับคำสั่งของทีมออเดอร์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ในขณะเดียวกันนักแข่งมือสองเหล่านั้นก็จำเป็นต้องทำผลงานให้ดีด้วย เพราะสิ่งนี้มีผลอย่างมากต่ออาชีพและอนาคตของพวกเขา ไม่ว่าจะในการทำงานหรือในการแข่งขัน ผลงานนั้นคือสิ่งที่ชี้วัดทุกอย่างเสมอ และเรื่องที่ยากที่สุดในการแข่งขันในฐานะนักแข่งมือสองก็คือ คุณต้องตามนักแข่งมือหนึ่งให้ทันนี่แหละ เพราะเมื่อใดก็ตามที่ทีมรู้สึกว่านักแข่งมือสองนั้นไม่สามารถตามนักแข่งมือหนึ่งได้ทัน ทีมก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ เพื่อให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปในแนวทางตามที่ทีมต้องการมากที่สุด ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็ไม่ต้องอื่นไกลครับ เรื่องเกิดในรั้วของ Red Bull Racing ปี สองพันสิบเก้า Max Verstappen เป็นมือหนึ่งชัดเจน แต่ในริคาร์โดย้ายไปอยู่กับ เรโนในตอนนั้นหรือ อัลพีในปัจจุบัน ในตอนแรก Red Bull ดึงเอาเปียร์แกสลีย์ซึ่งเดิมขับให้กับโตโรโรโซหรือว่าอัลฟาทาวรีในปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาจากทีมเล็กขึ้นสู่ทีมใหญ่ เป็นมือสองให้กับมักซ์ปรากฏว่าแกสลีย์ตามมักซ์ไม่ทัน นั่นทำให้กลางฤดูกาล สองพันสิบเก้า เกิดการเปลี่ยนแปลง Red Bull ส่งแกสลีย์กลับไปอยู่กับโตโรโซอีกครั้ง ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ดึงเอานักแข่งของโตโรโซคนหนึ่งขึ้นมาสู่ Red Bull Racing เขาคนนั้นก็คืออเล็กซานเดอร์อัลบอนอังซูซีช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันสิบเก้า นั้นถือว่าอัลบอนทำผลงานได้ดีเลยครับ กับการเป็นนักแข่งมือสอง ปรับตัวได้ดีเกินคาด เขาได้รับตำแหน่งนักแข่งมือสองของ Red Bull ต่อในปี สองพันยี่สิบ แต่ปรากฏว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบ อัลบอนตามมักซ์ไม่ทัน เจอปัญหาเดียวกับที่แกสลีย์เจอ และนั่นทำให้ Red Bull ตัดสินใจครั้งใหญ่ ไปคว้าตัวเซอร์จิโอ เปเรส นักแข่งชาวเม็กซิโกจากทีม Racing Point หรือ Aston Martin ในปัจจุบันน่ะมาอยู่กับทีม ให้เป็นมือสองต่อจาก Max Verstappen ใน F1 ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด อเล็กซ์ อัลบอนตกงาน เรื่องนี้อเล็กซ์เคยให้สัมภาษณ์ไว้กับ บี บี ซี ครับว่าการอยู่ในกีฬาที่แข่งขันแบบทีมละสองคน ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณจะรู้สึกถูกเปรียบเทียบกันอยู่เสมอกับเพื่อนร่วมทีม มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจัดการมันออกไปจากหัวได้หรือไม่ เพราะมันเป็นเรื่องง่ายมากที่คุณจะร่วงลงไปอยู่ก้นบึ้งของจิตใจ อเล็กซ์ อัลบอนกล่าวต่อครับว่าผมรู้ดีว่ามักซ์เร็วมากแค่ไหน แต่ในขณะเดียวกันผมก็ต้องการทำงานของตัวเอง ผมก็ต้องการมีผลงานการแข่งขันที่ดี เพราะมันเป็นเรื่องปกติใน F1 ในกีฬามอเตอร์สปอร์ต คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และทุกปี อาจเป็นปีสุดท้ายของคุณได้เสมอ ถึงแม้อเล็กซ์ อัลบอนจะรู้ดี แต่ในปี สองพันยี่สิบ เขาทำไม่ได้ จึงไม่แปลกที่เกิดการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงนั้นมันก็กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อทีมเสียด้วยสิ เพราะเซอร์จิโอ เปเรส หรือเชโก้ทำผลงานได้ตามที่นักแข่งมือสองที่ดีควรจะเป็นเสมอ อาจจะมีบางสนามที่ฟอร์มหลุดบ้าง แต่เขาตามมักซ์ทัน นั่นเท่ากับว่าทีมสามารถใช้แท็กติกต่างๆได้เต็มที่ ในขณะเดียวกันบางสนามที่มักซ์พลาด เชโก้ก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนได้ ก้าวขึ้นไปถึงขั้นคว้าแชมป์สนามได้ และมันก็ทำให้เชโก้ได้ไปต่อกับ เรดบูลยาวๆ จนถึงทุกวันนี้ นักแข่งมือสองที่สุดแล้วจึงไม่ใช่แค่ตามหลังครับ แต่ต้องตามให้ทันนักแข่งมือหนึ่ง เป็นทั้งคู่แข่ง เป็นทั้งเพื่อนร่วมทีม การขับเคี่ยวกันเองนั้นทำให้ผลงานโดยรวมของทีมดีขึ้น แต่ต้องอย่าขับเคี่ยวกันเองจนเกินไป มิเช่นนั้นถ้าไม่จบการแข่งขันทั้งคู่คือเรื่องเสียหาย เรื่องนี้ถ้ามองในมุมของการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ก็ไม่แตกต่างครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นกับนักแข่งไทยด้วยเช่นกัน สมเกียรติจันทรา ใน โมโต ทู ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สถานการณ์การลุ้นแชมป์โลกมันคือไอโอกุระ นักแข่งเพื่อนร่วมทีมมีลุ้นแชมป์โลก สมเกียรติจันทราก็จำเป็นต้องทำงานของงานให้เต็มที่เช่นกัน ถึงแม้ว่ากล้องอยากจะชนะ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเกิดขึ้นที่ออสเตรีย ไอโอกุระนำก้องสมเกียรติจันทราอันดับสอง เหลืออีกไม่กี่โค้ง ก้องก็พยายามแซงเพื่อจะชนะ เรื่องนี้เจ้าตัวบอกกับผมเองว่า ในจังหวะที่แซงนั้น เขาต้องการชนะจริงๆ ถึงแม้ว่าบอร์ดข้างสนามทีมจะขึ้นว่า พี ทู โอ เค นั่นหมายถึง Honda ทีมเอเชียต้นสังกัดของก้อง สั่งก้องแล้วว่าแค่ที่สองพอนะ ที่หนึ่งให้โอกุระไป แต่ก็อดไม่ได้ ในการแข่งขันจริงบางทีมันก็อดไม่ได้ครับ ทุกคนฝันถึงจะชนะเสมอ ก้องก็พยายามขึ้นแหละ แต่ปรากฏว่าขึ้นแล้วมันจะคุมไม่อยู่เอา มันก็เลยทำให้ก้องนั้นต้องผ่อนเพื่อให้โอกุระแซงกลับขึ้นไป และที่สุดแล้วผลการแข่งขันก็คือเป็นไปตามที่ Honda ทีมเอเชียต้องการ ไอโอกุระจบอันดับหนึ่ง สมเกียรติจันทราจบอันดับสอง ลองคิดดูครับว่าถ้าเกิดก้องขึ้นได้แล้วคุมไม่อยู่แล้วทำให้ตัวเองล้ม หรือทำให้โอกุระล้ม หรือล้มทั้งคู่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปขนาดไหน จากคะแนนสูงสุดที่ทีมควรจะได้หายไป อาจจะหายมากหายน้อย หรือหายไปหมดเลยจนเหลือศูนย์นั่นแหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมามันเลยเป็นบทสรุปที่ชัดเจนว่าการเป็นนักแข่งมือสองของทีมเนี่ยไม่ได้มีศักดิ์ศรีน้อยกว่าการเป็นนักแข่งมือหนึ่งแต่อย่างใด พวกเขาต้องแข่งขันเพื่อทีม และต้องแข่งขันเพื่อตัวเอง ถึงแม้บางครั้งคุณจะต้องยอมรับคำสั่งทีมออเดอร์ที่อาจจะขัดใจ อาจจะดูเลวร้ายไปบ้าง แต่วิธีความเร็วอย่าง Formula วัน อย่าง MotoGP และรายการอื่นๆ มันบ่งบอกชัดเจนครับ กีฬาไม่ได้มีแค่เรื่องชัยชนะ การทำหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับบนเส้นทางการแข่งขัน มีความหมายและสร้างความภาคภูมิใจได้ไม่น้อยหน้ากว่ากันเลย นี่แหละครับ เรื่องราวการเป็นนักแข่งมือสองในกีฬาความเร็ว ทุกท่านคิดเห็นอะไรกับเรื่องนี้บ้าง ขัดใจกับทีมออเดอร์ครั้งไหนที่สุด และชอบนักแข่งมือสองคนไหนมากที่สุด บอกเรากันมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ และก็เหมือนเช่นเคยครับ ฝากติดตามทุกช่องทางของทาง Main Stand ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้ Wonder Wheel ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับหรือว่าแวะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก เจ็ดแสน ซับนะครับหวังว่าสิ้นปีนี้มันจะไปถึงตัวเลข เจ็ดแสน ซับนะครับอยากให้ถึงเร็วๆนะครับส่วนใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับเรามีคอนเทนต์มากมายแวะเข้าไปกดดูได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางในพอดแคสต์นะครับก็เลือกได้เลยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ Main Stand Thailand ครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ